สวัสดีค่ะ โควิดรอบสองเตรียมทำเมนูเดลิเวอรี่กันเลยจ้ะ เจ๊หมูลองหาเมนูนี้มาให้ทำกันดู เกี๊ยวทรงเครื่องนะจ๊ะ อันนี้เจ๊หมูเสิร์ฟเป็นถาดให้ดูสวยงาม แต่คนที่กำลังมองหาอาชีพทางออนไลน์เป็นอาหารเดลิเวอรี่ไว้ทำก่อนโควิดจะระบาดอีกรอบเนี่ย บอกเลยว่าต้องกดแชร์สูตรเจ๊หมูไว้เลยนะ นอกจากสูตรเกี๊ยวแล้วยังมาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มเกี๊ยวเด็ดๆด้วยจ้ะ จิ้มแล้วไม่มีเลี่ยนแน่นอน ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกการทำน้ำจิ้มจ้ะ เทซอสพริกลงในถ้วย ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาล ซีอิ๊วดำ น้ำเปล่า คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน ใส่พริกปั่นลงไป ชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเยอะๆนะจ๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็เรียบร้อยน้ำจิ้มเกี๊ยวรสเด็ดนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนการโขลกส่วนผสม ใส่รากผักชี กระเทียม พริกไทยลงในครก โขลกให้พอหยาบ เมื่อหยาบได้ที่แล้วเตรียมมาผสมเกี๊ยวกันได้เลยจ้ะ ขั้นตอนการทำเกี๊ยว ใส่หมูสับติดมันลงในภาชนะผสม หมูเด้ง ส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำมันงา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้มือช่วยนวดได้เลยนะจ๊ะ เพื่อให้ไส้เกี๊ยวของเราเนี่ยเหนียวหนึบดีนั่นเอง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราเตรียมไปห่อเกี๊ยวกันเลยจ้ะ ขั้นตอนการห่อ เริ่มที่แผ่นเกี๊ยวไม่ต้องขูดแป้งออกนะจ๊ะ นำหมูที่ผสมไว้ใส่ลงตรงกลางได้เลยใส่ลงไปเยอะๆเลยนะจ๊ะ จะได้อวบๆแน่นๆ จากนั้นวางกุ้งลงไป เรียบร้อยแล้วพับมุมเกี๊ยวเข้าหากัน เราก็จะได้เกี๊ยวทรงรีแบบนี้นั่นเอง เมื่อปั้นจนครบแล้วเราเตรียมไปต้มกันจ้ะ ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อรอให้น้ำเดือดเล็กน้อย เปิดไฟอ่อนเท่านั้นนะจ๊ะ ใส่เกี๊ยวลงไปได้เลย ทิ้งไว้ให้สุกไม่ต้องคนนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวไส้เกี๊ยวจะเละได้เมื่อเกี๊ยวเริ่มสุกจับตัวกันดีเราค่อยคนเบาๆจ้ะ เมื่อเกี๊ยวสุกดีแล้วสีก็จะใสลอยขึ้นด้านบนแบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ โรยกระเทียมลงไปตามชอบเวลากัดโดนเนี่ยรสชาติหอมฟินมาก เรียบร้อยพร้อมทานจ้ากับเมนูเกี๊ยวทรงเครื่อง ใครที่อยากลองทำทานเล่นๆก็ทำได้นะจ๊ะ หรือใครอยากลองทำขายส่งหน้าร้าน หรือขาย เดลิเวอรี่ ก็ได้หมดจ้ะ ทำตามเจ๊หมูกันได้เลยนะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ